จังหวัดลพบุรีครับทำพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ปลดล็อกการบริหารจัดการและการแก้ไขปัญหาลิงในเขตบริเวณเมืองเก่าจังหวัดลพบุรีนะครับอย่างเป็นระบบแบบบูรณาการ ประชาชนสุขใจลิงปลอดภัยอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนครับ ที่บริเวณพระปรางสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดและนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีร่วมกันลงนาม เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือทางวิชาการด้านการบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาลิงในเขตบริเวณเมืองเก่าอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีครับโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นร่วมเป็นสักขีพยาน โดยอธิบดีกรมอุทยานสัตว์แห่งชาตินะครับสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าการลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่สิ่งที่ต้องรีบทำก็คือให้ เอ็ม โอ ยู นั้นขับเคลื่อนไปได้โดยทุกฝ่ายพร้อมจะร่วมมือกันเพราะฉะนั้นการร่วมมือกันของทุกฝ่ายเป็นการตัดข้อจำกัดในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดพระราชบัญญัติสาธารณสุขซึ่งทุกหน่วยงานก็มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่กำหนดกรมอุทยานกำลังเสนอร่างประกาศซึ่งอาศัยอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ได้กำชับให้ดำเนินการเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องลิงในทุกพื้นที่ครับ สำหรับ เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือทางวิชาการด้านการบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาลิงในเขตบริเวณเมืองเก่าอำเภอเมืองลพบุรีประกอบไปด้วยการช่วยเหลือและการแก้ไขปัญหาลิงโดยเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นจะจับลิงที่ทำหมันแล้วนำมาดูแลรักษาในสถานอนุบาลลิงโดยกรมอุทยานก็จะมอบอำนาจการจับลิงและการดูแลรักษาลิงให้กับเทศบาลเมืองลพบุรีรวมทั้งให้การสนับสนุนในการดำเนินงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งทั้งสามฝ่ายมีเป้าหมายเดียวกันในการแก้ไขปัญหาลิงในเขตเมืองเก่าโดยคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันของคนเมืองและลิงครับ